พวกมันมีเยอะมาก ไม่เป็นไร พวกเราก็มีหินเยอะเหมือนกัน อ้อบุกต่อไปจัดการมันซะ พวกมันมากันไม่หยุดเลย คนมันเยอะมาก มีคนขึ้นมาได้แล้ว นายท่านกดซันฟูริกพร้อมแล้ว จัดการซะ อ้อมือข้าเจ็บเจ็บเจ็บมาก อ้อผิวของข้าถูกไหม้ละลายไปแล้ว มีสิ่งเหล่านี้ตามผาหยุดปีนก่อน ปีนขึ้นไปต่อซะ ห้ามหยุดเด็ดขาด อ้อข้าทำไม่ได้ ข้าทำไม่ได้แล้ว ข้ายอมแช่น้ำทะเลแข็งตายยังดีกว่าปีนขึ้นไปอีก ขอร้องล่ะปล่อยพวกเราไปเถอะ อ้อข้าไม่ไหวแล้ว ข้าผิดไปแล้วจริงๆ ช่างหนาวเหลือเกิน พี่ชายท่านตื่นสิพี่ชาย ข้าทนต่อไปไม่ไหวแล้ว มันจะน่ากลัวเกินไปแล้ว แล้วไม่รุนแรงเกินไปหน่อยงั้นหรือ พวกเจ้าจะเห็นใจพวกมันงั้นหรือ ถ้าพวกเจ้าเห็นใจพวกโจรสลัดพวกนี้ แล้วใครล่ะจะเห็นใจพวกเด็กๆที่พวกมันฆ่าไป ใครล่ะจะเห็นใจผู้หญิงหรือผู้บริสุทธิ์ที่พวกมันฆ่าไปล่ะ คนเหล่านี้คือโจรสลัดที่ข้าปล้นชิง มันไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป พวกมันคือสัตว์ร้าย พวกมันไม่สมควรได้รับความเห็นอกเห็นใจ และการตายของพวกมันถือว่ายุติธรรมแล้ว การฆ่าคนพวกนี้คือการทำความดีแก่สวรรค์และสะสมคุณธรรม หากพวกโจรสลัดพวกนี้ตายในวันนี้ ครอบครัวคนบริสุทธิ์นับไม่ถ้วนจะรอดพ้นจากภัยพิบัติในวันพรุ่งนี้ ยิงเกาทันและขว้างหินต่อไป ขอรับ อ้อช่วยข้าด้วย ปล่อยพวกเราไปเถอะ เมื่อเวลาผ่านไปโจรสลัดที่โชคดีพอที่ไม่โดนทุบจนตายหรือโดนยิงตายก็ค่อยๆแข็งตาย โชเทียนเว่ยและกองกำลังพันธมิตรทั้งหมด 30,000 นายของตระกูลถังถูกกวาดล้างจนสิ้น ข้าคือราชาโจรสลัด ข้าคือเจ้าเหนือหัวแห่งตะวันออก ตายกันหมดแล้ว ตายกันหมดแล้ว กองทัพโจรสลัดของข้าไม่เหลือแล้ว ฟังนะทุกคน พวกโจรสลัดพวกนี้เป็นคนชั่วช้าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ โปรดฉี่เพื่อไว้อาลัยพวกมันซะ โอ้ นี่คือจินจงคนเดิมงั้นหรือ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเจ้าชอบแบบนี้ด้วย นี่เป็นคำสั่งของคุณชาย และเขาก็สั่งเป็นการส่วนตัวกับข้าด้วย ข้าละไม่อยากทำแบบนี้เลย แต่จะขัดคำสั่งได้ยังไงกันล่ะนะ เสวียนมู่ส้นหลังอยู่ที่ไหนกัน เขานำนักรบชั้นยอดเข้าโจมตีที่เมืองหนูโฉแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเมืองหนูโฉได้รับการป้องกันจากลูกสาวบุญธรรมของข้า โชเหยาเอ๋อ แม้แต่เทพก็ไม่สามารถพิชิตมันได้หรอก แล้วเส้นเลือดทองคำในเกาะบางยานี้เป็นของจริงหรือปลอมกันแน่ มันเป็นของปลอมผสมกับเหรียญทองคำ400,000 เหรียญและทองเหลือง100,000 เหรียญ พวกเจ้าเหรียญทองมากมายมาจากไหนกัน พวกเจ้าทำได้ยังไงกัน ทั้งหมดเป็นแผนของเจ้าเสินหลางงั้นหรือเสินหลางแกมันชั่วช้ามาก โฉเทียนเวยเมื่อ 20 ปีที่แล้วพ่อของข้านำกองทัพพันธมิตรกว่า 10,000 นายทำไมกองทัพทั้งหมดจึงถูกทำลายล่ะ เนื่องจากหยินย่วนนุ่ยและวูอันทรยศพวกเจ้ายังไงล่ะ ไม่เพียงพวกมันจะบอกแผนการเดินทัพที่สมบูรณ์แบบของพวกแกเท่านั้น แต่ยังส่งพวกทรยศไปในกองทัพเจ้าด้วยไง แล้วพวกเขาก็ถูกกำจัดจนหมด กองทัพทั้งหมดถูกทำลายจนสิ้น แล้วตอนนี้ข้าก็ตกหลุมพรางด้วย นี่คือการแก้แค้นเจ้าคงรู้สึกดีกับมันสิเนาะ ข้าจะไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอก เสวียนมู่ถ้าเจ้ายังเป็นลูกผู้ชายอยู่เจ้ามาเจอตัวต่อตัวกับข้าสิวะ เอาหน้ามาตายกันไปข้าง เอ๊ะ อ้อไอ้พวกสารเลวข้าจะฆ่าเจ้า จาระบี อ้อ เสวียนมู่ไอ้คนไร้ยางอายอ้อ สู้กับข้าอย่างนั้นหรือ แม้ว่าข้าจะเป็นคนอวดดี แต่ข้าก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น หลางเอ๋อทางนี้สำเร็จแล้ว การต่อสู้ที่เมืองโนโฉจะเป็นยังไงบ้างนะ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาจินไห่และทางหยุนทั้งมีความสุขและกังวลไปด้วย ทุกครั้งที่เขาคิดว่าเสวียนมู่จะถูกทำลายจนสิ้น ทางหลุนก็รู้สึกสั่นไปทั้งตัว จินมู่หลานเธอทำได้เพียงเป็นของเล่นของเจ้าชาย ซูเป่ยเป่ยอาจจะต้องตายตามสามีของเธอเส้นหลางเจ้าสัตว์ร้ายอาจจะต้องตายอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ แต่ไม่ว่ายังไงข้าทางหลุนก็ต้องถูกตัดออกในที่สุด ทางหลุนคิดแบบนี้เสมอ ตอนนี้ตระกูลจินไห่ตระกูลหนานกง ตระกูลเจิ้นเป่ยโฮ และตระกูลซูล้วนต้องการก่อติดเราเพื่อประโยชน์ของเมืองทอง ตอนนี้ตระกูลซูต้องมาหาเราแน่